อ เอาใหม่เสียใหม่ผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมแพ้ วันลูกหนึ่ง
อุ้ย เอ้า
ฮ่าฮ่า แอร์เซียวเก่งไหม
เก่งครับ
ไม่จริงใช่ไหม
ฮ่า
ไม่เชื่อ
ฮะเชื่อดิครับต้องต้องเชื่อครับผม
ไม่เชื่อครับ
อ้าวคุณพูดงี้ได้ไง
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับ
อุ้ย มาเจอให้ skill โชว์
ใช้ skill โชว์ใช่ไหม
เอ้า
อู้เรียบร้อย
ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกง